เช้าวันนั้นเริ่มต้นเหมือนวันปกติของคู่สมรสที่ดูเหมือนทุกอย่างจะราบรื่นดีเทวกรตื่นขึ้นมาก่อนภรรยาเสมอเขาชอบมองเธอหลับอย่างสงบก่อนจะออกไปทำงานภรรยาของเขาลลินเป็นหญิงสาวที่มีความเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยไม่เคยเรียกร้องเครื่องประดับราคาแพงหรือของแบรนด์เนมหรูๆจนบางครั้งแม้ แต่นักธุรกิจหนุ่มผู้ครอบครองอาณาจักรพันล้านอย่างเขายังอดแปลกใจไม่ได้ว่าเธอพอใจได้อย่างไรกับชีวิตที่ไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นเมื่อเขาตื่นขึ้นเห็นเธอยังนอนหลับสนิท และเดินออกจากบ้านไปอย่างสบายใจไม่มีแม้แต่เงาของความผิดปกติเขาไม่เคยคิดเลยว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะผู้หญิงที่ดูเรียบง่ายคนนั้นประมาณ 11 โมงเช้าเทวกรกำลังประชุมคณะกรรมการบริษัทอย่างเข้มข้นเสียงมือถือสั่นเบาๆเขามองแวบๆเห็นว่า เป็นการแจ้งเตือนธุรกรรมจากธนาคารลลินรูดบัตรเขาไม่ใส่ใจนักเพราะมันเกิดขึ้นเป็นครั้งคราวอยู่แล้วบางครั้งเธอซื้อของเข้าบ้านบางครั้งซื้อของขวัญให้เขาบางครั้งบริจาคเงินให้มูลนิธิต่างๆซึ่งเขาก็อนุญาต และไม่เคยขัดข้องแต่เพียงไม่กี่วินาทีถัดมาการแจ้งเตือนที่2ก็ดังขึ้นแล้วตามด้วยอันที่3 4 5จนเสียงสั่นที่ขึ้นเหมือนเครื่องจักรที่ตั้งใจทำงานหนักผิดปกติเขาเริ่มรู้สึกว่าอาจมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นจนต้องหยิบมือถือขึ้นมาดูอย่างจริงจัง เขากวาดสายตาไล่ดูรายการกิจกรรมการใช้บัตรแต่ละอันซึ่งล้วนเป็นการถอนเงินไม่ใช่การใช้จ่ายตามปกติ และที่สำคัญคือแต่ละรายการมีตัวเลขที่มากผิดปกติ ตั้งแต่หลัก10ล้านหลักร้อยล้านและสุดท้ายที่ทำให้เขาชะงักคือรายการที่ระบุว่าถอนเงิน 10,000 ล้านบาทตัวเลขนั้นเด่นชัดอยู่ตรงกลางหน้าจอราวกับกำลังกรีดหัวใจเขาอย่างไรอย่างนั้นขนาดเทวกรที่ผ่านประสบการณ์ธุรกิจมานับไม่ถ้วนยังต้องหยุดหายใจไปชั่วขณะร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ตัวเลขนั้นไม่ใช่จำนวนเงินที่ใครจะถอนเล่นๆได้มันคือทุนสำรองสำคัญที่ใช้ค้ำธุรกิจหลายส่วนของบริษัทของเขามันคือเงินที่ไม่มีใครนอกจากเขา ควรจะมีสิทธิ์แตะต้องแล้วทำไมภรรยาของเขาถึงสามารถถอนมันออกไปได้ทั้งหมดในคราวเดียวเขารีบขอตัวออกจากการประชุมทิ้งสายตาสงสัยของกรรมการหลายคนไว้ข้างหลังเดินเร็วออกจากห้องไปเหมือนคนกำลังตามหาสิ่งที่หายไปอย่างเร่งด่วนมือกำโทรศัพท์ไว้แน่นเหมือนหวังว่า มันจะให้คำตอบแต่ยิ่งไถดูธนาคารก็ยิ่งตอกย้ำความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับเงินจำนวนมหาศาลที่ลลินไม่ควรแตะต้องถูกย้ายไปบัญชีส่วนตัวของเธออย่างถูกต้องตามสิทธิ์ที่เขามอบให้เธอเมื่อ2 ปีก่อนตอนที่เขากำลังหลงรักสุดหัวใจ และแต่งงานกับเธออย่างรวดเร็วเกินไปเขาทำเอกสารทุกอย่างให้เธอเข้าถึงบัญชีร่วมได้เพราะคิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เธอไม่เคยใช้เงินเกินจำเป็น และเขาก็เชื่อใจเธออย่างที่สุดแต่วันนี้ความเชื่อใจนั้นกำลังทำลายเขาระหว่างที่เขารีบร้อนกลับไปยังห้องทำงานเสียงคำถามผุดขึ้นในหัวไม่หยุดทำไมลลินต้องทำแบบนี้เธอถูกใครบังคับ หรือขู่หรือไม่เธอรู้หรือไม่ว่าการถอนเงินจำนวนนี้จะกระทบเขาแค่ไหน หรือทั้งหมดนี้เป็นการวางแผนมาตั้งแต่ต้นตั้งแต่วันที่เธอเดินเข้ามาในชีวิตเขาเขาจะไม่ได้แม้กระทั่งครั้งสุดท้ายที่เธอบ่นอยากได้ของแพงๆเพราะเธอไม่เคยมีนิสัยแบบนั้นเลยแล้วทำไมวันนี้เธอถึงถอนเงินจำนวนที่แม้ แต่เขาเองยังต้องคิดหลายครั้งก่อนจะขยับมือเขาพยายามโทรหาเธอแต่สัญญาณขึ้นว่าไม่สามารถติดต่อได้เหมือนเธอหายไปจากโลกทั้งที่เมื่อเช้าเธอยังอยู่บนเตียงเดียวกับเขาอยู่เลยเขากลับไปย้อนคิดถึงภาพเล็กๆน้อยๆช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาลลินดูเงียบขึ้นมีบางคืนที่เธอออกไปคุยโทรศัพท์ลับๆในสวนหลังบ้านเวลาถามก็เพียงบอกว่า เป็นเรื่องงานจิปาถะเขาเห็นความผิดปกติแต่ก็คิดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเธอไม่เคยทำให้เขาเดือดร้อนแต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังตีลังกากลับด้านเหมือนความจริงที่เขารู้จักลินนั้นไม่เคยมีอยู่จริงความรู้สึกเหมือนถูกทรยศค่อยๆกัดกินใจเขาแต่ลึกลงไปยังมีอีกความคิดหนึ่งที่ทำให้เขายิ่งกระวนกระวายบางทีสิ่งที่เธอทำอาจเกี่ยวข้องกับบางอย่างที่เขาไม่เคยรู้เกี่ยวกับเธอบางอย่างที่เธอไม่เคยบอกบางอย่างที่ทำให้ผู้หญิงที่ดูไม่เคยสนใจเงินกลับถอนเงินมหาศาลนี้ไปในเช้าวันเดียว ซึ่งทำให้ทุกคำถามในหัวเริ่มเชื่อมต่อกันอย่างช้าๆแต่ยังไม่อาจเห็นภาพทั้งหมดได้ความเงียบในห้องทำงานของเทวกรหนักอึ้งจนเหมือนอากาศหนืดไปชั่วขณะหลังจากเลขาส่งแท็บเล็ตมาให้เขามองตัวเลขแดงฉานที่ระบุสถานะบัญชีของบริษัทด้วยความไม่เชื่อสายตาเงินหมื่นล้านที่ลลินถอนออกไปไม่ใช่เพียงเงินก้อนหนึ่งแต่เป็นเงินค้ำประกันที่ผูกโยงกับกองทุนสำรองและสินทรัพย์หลายส่วนของอาณาจักรเทวกรกรุ๊ป โดยตรงการถอนก้อนนั้นออกไปเหมือนดึงเสาซึ่งค้ำทั้งอาคารสูงไว้ทำให้ทุกอย่างสั่นไหวอย่างรุนแรง และร่วงลงมาอย่างไร้การเตือนล่วงหน้ารายการแจ้งเตือนจากธนาคารที่วิ่งขึ้นมาบนหน้าจอไม่หยุดยิ่งซ้ำเติมความจริงที่เขาไม่อยากเผชิญบัญชี ที่เคยมีตัวเลขมหาศาลจนน่าตกใจตอนนี้กลับเต็มไปด้วยสัญลักษณ์ลบสีแดงความจริงโหดร้ายฟาดใส่ เขาอย่างไม่ปราณีว่า เขาสูญสิ้นความมั่นคงทางการเงินแทบทั้งหมดในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงกองทุนลงทุนที่ใช้เงินกู้ค้ำไว้หลายตัวถูกดีดออกอัตโนมัติเจ้าหนี้หลายรายส่งอีเมลแจ้งเตือนเร่งด่วนเข้ามาไม่หยุดมีแม้ แต่ข้อความจากธนาคารอีกฉบับที่เข้ามาทีหลังพร้อมประโยคที่เขาไม่เคยคิดว่าจะเห็นในชีวิตตัวเองสถานะเครดิตของท่านถูกระงับชั่วคราวสำหรับคนทั่วไปอาจเป็นแค่ประโยคหนึ่งแต่สำหรับนักธุรกิจระดับที่มีอาณาจักรพันล้านภายใต้การดูแลนั่นคือเสียงระเบิดที่กำลังทำลายทั้งอำนาจภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นจากตลาดทั้งหมดเทวกรไม่เคยจินตนาการว่าตัวเองจะตกมาอยู่จุดนี้ได้ โดยเฉพาะไม่ใช่เพราะความผิดพลาดทางธุรกิจไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจพังไม่ใช่เพราะคู่แข่งเล่นไม่ซื่อแต่เป็นเพราะผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงที่เขาเชื่อใจที่สุดเขานั่งลงบนเก้าอี้ทำงานอย่างไร้เรี่ยวแรงความรู้สึกเหมือนพื้นดินหายไปจากใต้เท้าความเย็นของโต๊ะไม้หรูราคาแพงใต้ปลายนิ้ว ไม่ช่วยปลอบใจอะไรเลขายืนอยู่ห่างๆอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวอยากเข้าไปช่วยแต่ไม่กล้าแม้ แต่จะหายใจดังเทวกรพยายามสงบสติเท่าที่ทำได้ก่อนถามเสียงต่ำตอนนี้สถานะบริษัทเป็นยังไงเลขากลืนน้ำลายอย่างฝืดคอก่อนตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยบัญชีสำรองที่ใช้ค้ำประกันการกู้โดนตัดวงเงินครับธนาคารกำลังตรวจสอบแต่ระบบอัตโนมัติตัดยอดทันทีที่เงินหายออกไปทำให้กองทุนที่บริษัทถือไว้ถูกบังคับขายทันทีทั้งหมดตอนนี้ราคาหุ้นของบริษัทเริ่มดิ่งลงอย่างรวดเร็วนักลงทุนกำลังเทขายเราได้รับอีเมลแจ้งจากตลาดหลักทรัพย์แล้วครับว่า ต้องส่งเอกสารชี้แจงสถานะทางการเงินด่วนที่สุดหัวใจของเทวกรเหมือนถูกบีบรัดจนเจ็บแปลบอเขามองตัวเลขสีแดงที่ลดลงทุกวินาทีเหมือนกำลังดูเรือลำใหญ่ที่ตัวเองสร้างมาด้วยสองมือค่อยๆจมลงต่อหน้า โดยไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่ใช่เพียงเงินที่หายแต่เป็นความมั่นคงทั้งหมดที่เขาคิดว่าปกป้องไว้ดีแล้วเป็นเครือข่ายผลประโยชน์ที่สร้างมาหลายปีเป็นชื่อเสียง และความเชื่อถือที่ใช้เวลาครึ่งชีวิตสร้างขึ้นแต่กำลังถูกลบออกเหมือนชอล์กบนกระดานที่โดนเช็ดด้วยผ้าเปียกเพียงครั้งเดียวเขาพยายามคิดหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งด่วนโทรหาหัวหน้าฝ่ายการเงินโทรหาทนายโทรหาผู้ถือหุ้นสำคัญ แต่ทุกคนตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกไม่แพ้กันหลายคนถามคำถามที่เขาไม่อยากตอบทำไมภรรยาถึงเข้าถึงบัญชีวงเงินสูงขนาดนี้ได้เขาเองก็เริ่มถามคำถามเดียวกันกับตัวเอง และคำตอบที่ผุดขึ้นมาในความคิดกลับทำให้เขายิ่งจุกไม่ใช่เพราะเธอแอบทำแต่เพราะเขายกสิทธิ์ทุกอย่างให้เธอเองเขาเคยบอกรักลินด้วยคำสัญญาอะไรก็ตามที่เป็นของผมคุณก็ใช้ได้ทั้งหมด ตอนนั้นเขารู้สึกว่าการมอบสิทธิ์ให้เธอเข้าถึงบัญชีร่วมเป็นเรื่องของความเชื่อใจ และความรักเขาไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นดาบที่ย้อนกลับมาฟันเขาเองในวันที่เขาไม่ทันตั้งตัวเสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้นเป็นหมายเลขจากธนาคารใหญ่ที่สุดที่เป็นผู้ค้ำสัญญาเงินกู้หลักของบริษัทเสียงผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ไม่อาจปิดความตึงเครียดไว้ได้เขาแจ้งเทวกรว่าทางธนาคารขอเข้าพบเพื่อหารือเกี่ยวกับการผิดสัญญาค้ำประกัน ซึ่งเป็นคำที่ฟังแล้วเหมือนถูกประหารกลางอากาศเทวกรอบรับอย่างไม่มีทางเลือกและเมื่อวางสายลงเขารู้ทันทีว่าการพบครั้งนี้อาจหมายถึงจุดจบของธุรกิจที่เขาสร้างมาทั้งชีวิตเขานั่งเงียบอยู่นานก่อนยกมือขึ้นกดขมับอย่างเหนื่อยล้าเสียงข่าวลือเริ่มแพร่กระจายบนโซเชียลเรื่องหุ้นบริษัทตกฮวบเรื่องการเงินสะเทือนหนักทุกอย่างกำลังไหลไปในทิศทางเลวร้ายอย่างรวดเร็วราวกับหายนะที่ไม่อาจหยุดยั้ง และท่ามกลางความวุ่นวายทั้งหมดเขายังไม่สามารถติดต่อภรรยาได้แม้แต่ครั้งเดียวเธอหายไปพร้อมเงินหมื่นล้านโดยทิ้งให้เขารับมือกับซากธุรกิจที่กำลังพังทลายลงอย่างไม่มีใครช่วยเหลือเสียงแจ้งเตือนติง ที่ดังขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดในห้องทำงานไม่ได้ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแม้แต่น้อยแต่กลับกลายเป็นจุดที่ทำให้เทวกรยิ่งรู้สึกเหมือนโลกกำลังเล่นตลกร้ายกับเขาเขามองหน้าจอโทรศัพท์ช้าๆราวกับกลัวว่าข้อความที่ขึ้นมาจะเป็นอีกข่าวร้ายที่พร้อมทำลายสิ่งที่เหลืออยู่ในหัวเขามีคำถามมากมายตำรวจจะโทรมาหรือเปล่าธนาคารจะเร่งรัดเพิ่มหรือไม่ตลาดหุ้นจะสั่งพักการซื้อขายของบริษัทอย่างเร่งด่วน หรือยังเขาเตรียมใจรับทุกความเป็นไปได้ยกเว้นสิ่งที่เขาเห็นตรงหน้าเป็นข้อความจากลลินภรรยาที่เขาติดต่อไม่ได้ทั้งวันภรรยาที่ถอนเงินหมื่นล้านไปจนทำให้เขาล้มละลายภรรยาที่หายไปอย่างไร้ร่องรอยจู่ๆก็ทิ้งข้อความสั้นๆเพียงประโยคเดียวที่รักเดี๋ยวเย็นนี้กลับบ้านนะคะมีเรื่องจะคุยด้วยหัวใจสีแดง หัวใจของเทวกรกระตุกกูบความไม่เข้าใจถาโถมขึ้นมาเหมือนคลื่นใหญ่ซัดชายฝั่งความรู้สึกแรกคือความโกรธความรู้สึกที่สองคือความตกใจความรู้สึกที่สามคือความสับสนและความรู้สึกที่สี่ ซึ่งเขาไม่อยากยอมรับที่สุด คือความโล่งใจที่เธอยังมีชีวิตอยู่และยอมติดต่อเขาแม้เพียงด้วยประโยคธรรมดาที่ฟังดูไม่เข้ากับสถานการณ์ใดๆเลยก็ตามเขากัดฟันแน่นอย่างพยายามควบคุมอารมณ์แป้นพิมพ์บนโทรศัพท์สั่นตามแรงมือที่กำลังสั่นของเขาเขาต้องการถามทุกอย่างต้องการรู้ว่า เธอทำอะไรลงไปทำไมถึงต้องถอนเงินมหาศาลแบบนั้นทำไมถึงหายไปทำไมถึงปล่อยให้เขาต้องรับทุกอย่างเพียงลำพังแต่พอเปิดช่องแชทขึ้นเขากลับพิมพ์อะไรไม่ออกเพราะไม่รู้ว่าควรเริ่มต้นจากคำไหนก่อนเขาลบข้อความที่กำลังพิมพ์ออกหลายครั้งพยายามจะลดคำถามให้เหลือคำสำคัญที่สุดแต่ก็ตัดใจไม่ได้แต่ก่อนจะได้ตอบกลับข้อความใหม่จากลลินก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งเหมือนเธอตั้งใจจะปิดทางการสนทนาให้เหลือเพียงการพบกันแบบตัวต่อตัวไว้ให้เราคุยกันตอนเจอกันดีกว่านะคะฉันสบายดีไม่ต้องห่วงคำว่าไม่ต้องห่วงทำให้ผู้ชายที่กำลังจะสูญเสียทุกอย่างถึงกับต้องหลุดเสียงหัวเราะที่ปนความขมขื่นออกมาเล็กน้อยเขาห่วงเธออยู่แน่นอน แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาห่วงยิ่งกว่าคือเหตุผลเบื้องหลังการกระทำของเธอ และสถานะของทั้งชีวิตเขาที่กำลังพังลงต่อหน้าความเงียบที่เธอสร้างขึ้นตลอดทั้งวันทำให้เขาทั้งโกรธทั้งเจ็บทั้งอยากรู้ความจริงแต่ข้อความที่เธอส่งมาเหมือนการบอกให้เขารออย่างเดียวรอจนกว่าเธอจะกลับมาอธิบายทุกอย่างด้วยตัวเองในตอนเย็นเขามองหน้าจออยู่พักใหญ่ก่อนวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะอย่างไม่เบามือเสียงกระแทกทำให้เลขาที่อยู่ใกล้สะดุ้งอีกครั้งส่วนเทวกรหลับตาลง และพยายามหายใจลึกๆเขาต้องคิดหาทางรับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่ความคิดกลับวงเวียนอยู่กับข้อความนั้นมากกว่าเรื่องธุรกิจที่กำลังจะพังเขาเริ่มทบทวนท่าทีของลลินช่วงหลังๆเธอเงียบกว่าปกติหลบสายตาบ่อยขึ้นดูเหมือนมีเรื่องหนักใจแต่ไม่ยอมพูดเขาเคยคิดว่ามันเป็นเรื่องงานของเธอ แต่ตอนนี้เขาเริ่มสงสัยว่า อาจมีอะไรซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นเธอยังส่งหัวใจท้ายข้อความถึงเขาเหมือนปกติราวกับไม่ได้ทำอะไรผิดราวกับเธอคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องที่เขาควรเข้าใจได้ง่ายๆความเบาสบายของน้ำเสียงในข้อความยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองกำลังพยายามเรียบเรียงปริศนาที่มีชิ้นส่วนขาดหายไปหลายส่วนระหว่างที่เวลาผ่านไปแต่ละนาทีเหมือนจะยาวนานกว่าปกติข่าวลือต่างๆยังคงแพร่กระจายในตลาดหุ้น และโลกออนไลน์นักลงทุนต่างเริ่มคาดเดาสาเหตุหลายคนโยงไปถึงปัญหาทางธุรกิจบางคนกล่าวหาว่า เทวกรบริหารผิดพลาดบางคนถึงขั้นสร้างเรื่องว่าเขาหนีภาษี หรือเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินแต่ไม่มีใครแม้แต่คนเดียวที่จะเดาถึงความจริงที่แทบเหนือจินตนาการว่าภรรยาผู้แสนเรียบง่ายของเขาคือคนที่ดึงเสาหลักทั้งหมดออกไปจากบริษัทด้วยตัวเอง เลขาเดินเข้ามาแจ้งว่าทีมกฎหมายและฝ่ายการเงินประชุมฉุกเฉินเสร็จแล้ว และต้องการสรุปการตัดสินใจของเทวกรทันที แต่เขากลับเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้งเปิดแชทของลลินแล้วอ่านข้อความเดิมซ้ำเขายังไม่ตอบกลับเขาไม่รู้ว่าควรตอบด้วยความโกรธความหวังหรือความเจ็บปวดเขาเพียงรู้ว่าเธอกลับบ้านเย็นนี้และเขาต้องเจอเธอไม่ว่าจะอย่างไรเขาต้องฟังคำอธิบายด้วยตัวเอง เวลาบ่ายคล้อยลงช้าๆความกดดันจากทุกทิศทางยังคงถาโถมเข้าใส่เขาแต่ในหัวเขากลับหมุนวนอยู่กับคำถามเดียว ลลินจะพูดอะไรเมื่อกลับมาและเหตุผลอะไรที่ทำให้ผู้หญิงที่เขารักที่สุดถอนเงินหมื่นล้านไปในวันเดียวก่อนเธอ จะส่งข้อความที่สดใสผิดที่ผิดเวลาเหมือนเธอไม่ได้ทำลายทั้งชีวิตเขาไปเรียบร้อยแล้วช่วงเย็นมาถึงเร็วกว่าที่เทวกรคิดไว้แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนเดินทางมาช้าอย่างทรมานเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นของคฤหาสน์หลังใหญ่ที่เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังเดินทีละวินาทีความเงียบที่ปกติให้ความสงบกลับกลายเป็นแรงกดดันที่ถาโถมเข้าหาเขาไม่ต่างจากคลื่นทะเลสูงที่พร้อมจะครอบงำทุกอย่างเขาไม่ได้กินอะไรตั้งแต่ตอนเช้ามือยังคงสั่นเล็กน้อยจากความเครียดความหวาดระแวง และความกังวลที่ผสมปนกันจนแยกไม่ออกว่าอันไหนแรงกว่าแต่เขากลับมองไปที่ประตูบ้านซ้ำแล้วซ้ำอีกเหมือนคนที่กำลังรอคำพิพากษาเมื่อเสียงรถของลลินดังขึ้นด้านนอกเทวกรรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งครั้งเธอ เดินเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเสื้อผ้าที่สวมยังเป็นชุดเดิมที่เธอใส่ตอนเช้าท่าทางสบายๆของเธอ ทำให้เขายิ่งคุมอารมณ์ได้ยากขึ้นเธอวางกระเป๋าสะพายลงบนโซฟา และเดินเข้ามาหาเขาอย่างไม่รีบร้อนดวงตาของเธอยังคงอ่อนโยนเหมือนเดิมความอ่อนโยนนั้นกลับทำให้เขาเจ็บในแบบที่ไม่รู้จะอธิบายยังไงที่รักฉันกลับมาแล้วค่ะเธอพูดเบาๆเหมือนเป็นเพียงการทักทายหลังกลับจากการทำงานปกติวันหนึ่งเทวกรลุกขึ้นยืนช้าๆสายตาไม่ละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียวเขาอยากตะโกนอยากถามอยากโวยวายแต่สุดท้ายเสียงที่ออกจากปากกลับแผ่วเบา และสั่นเล็กน้อยกว่าที่คิดลลินเธอทำอะไรลงไปเธอมองเขานิ่งๆก่อนยิ้มบางๆราวกับรู้ว่า เขาจะถามคำนี้แล้วเธอก็เดินไปนั่งบนโซฟาตัวเดิมที่เธอชอบนั่งประจำมือเรียวลูบชายกระโปรงเบาๆก่อนเงยหน้าขึ้นมามองเขาอีกครั้งฉันว่าจะคุยเรื่องนี้กับคุณตั้งนานแล้วค่ะแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดีวันนี้มันคงถึงเวลาแล้วเทวกรกัดฟันพยายามควบคุมอารมณ์ เธอถอนเงินหมื่นล้านจากบริษัทของฉันบริษัทที่ฉันสร้างมาทั้งชีวิตตอนนี้มันกำลังจะพังทลายเธอรู้ไหมว่ามันหมายความว่ายังไงลลินไม่ตอบทันทีเธอหายใจเข้าลึกๆเหมือนกำลังรวบรวมคำที่จะพูดจังหวะนั้นเทวกรเห็นความสั่นไหวเล็กๆในดวงตาของเธอ เหมือนเธอเองก็หนักใจกับคำตอบที่กำลังจะให้เขาฟังคุณรู้ไหมคะว่า3 ปีที่ผ่านมาฉันทำอะไรอยู่เบื้องหลังเทวกรขมวดคิ้วเขาตั้งใจฟังแม้ใจจะเต้นแรงขึ้นทุกวินาทีลลินวางมือบนตัก และเริ่มอธิบายช้าๆตอนเราแต่งงานกันไม่นานฉันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างในบริษัทของคุณมีตัวเลขที่ผิดปกติมีรายจ่ายที่ไม่เคยตรงกับรายงานมีเงาของการทุจริตที่ดูเหมือนตั้งใจปกปิดฉันไม่ได้บอกคุณ เพราะคุณไว้ใจคนรอบตัวมากเหลือเกินแม้ แต่คนที่ไม่ควรไว้ใจเลยสักนิดเดียวเทวกรชะงักความหนาวเย็นแล่นผ่านหลังอย่างฉับพลันลลินพูดต่อแม้เสียงจะอ่อนลงเล็กน้อยฉันเริ่มสืบเองทีละนิดเก็บข้อมูลทุกอย่างทำเหมือนว่า ฉันไม่ได้สนใจเรื่องงานของคุณ แต่จริงๆแล้วฉันติดตามทุกความเคลื่อนไหวทุกบัญชีทุกเอกสารที่แสดงการเคลื่อนเงินที่ไม่ถูกต้องเทวกรยืนนิ่งเหมือนรูปปั้นลลิน เธอกำลังจะบอกฉันว่าฉันรู้ค่ะว่าเงินในบริษัทถูกยักยอกไปหลายปีแล้ว เป็นจำนวนมากกว่าที่คุณคิด และคนที่ทำก็อยู่ใกล้ตัวคุณมากที่สุดคุณไว้วางใจเขามากเสียจนฉันไม่กล้าบอกเลยว่าถ้าคุณรู้ความจริงคุณอาจไม่เชื่อฉันด้วยซ้ำเทวกรหน้าซีดเผือดความคิดแล่นวูบไปหาคนหลายคนในบริษัทคนที่เขาคิดว่า เป็นมือขวาคนที่เขาให้ดูแลบัญชีคนที่อยู่กับเขามานานที่สุดแต่ก่อนจะได้เอ่ยชื่อใครลลินก็พูดแทรกขึ้นฉันเติมเงินเข้าบัญชีสำรองหลายครั้งเพื่อประคองบริษัทไม่ให้ล้มลงก่อนเวลาฉันใช้เงินส่วนตัวทั้งหมดที่มีแม้คุณจะไม่รู้เลยก็ตามแต่พวกเขายักยอกเร็วกว่าฉันอุดรูรั่วไม่ทันแล้วค่ะคำพูดของเธอทำให้โลกของเขาหยุดหมุนอีกครั้งเขาไม่เคยรู้ว่า เธอทำอะไรไว้เบื้องหลังไม่เคยรู้ว่า เธอพยายามช่วยเขามาแค่ไหนลลินมองเขาด้วยสายตาที่ปวดลึกกว่าความเศร้าเงินหมื่นล้านที่ฉันถอนวันนี้ไม่ได้หายไปไหนค่ะฉันย้ายมันออกมา เพื่อกันไม่ให้คนที่ยักยอกบริษัทเอาไปได้อีกฉันต้องถอนในวันที่พวกเขาคิดจะปิดบัญชีทั้งหมดของคุณเพื่อหนีคดีด้วยเธอหยุดชั่วครู่สีหน้าแสดงถึงความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้มานานฉันทำแบบนี้เพราะมันเป็นทางเดียวที่จะรั้งทุกอย่างไว้ให้คุณเห็นความจริงทั้งหมดนี้ ไม่ใช่การทำลายคุณแต่เป็นการเปิดโปงทุกคนที่คิดจะทำลายคุณต่างหากเทวกรยืนนิ่งมองผู้หญิงตรงหน้าที่เขาคิดว่าเรียบง่ายไม่สนใจธุรกิจไม่ยุ่งเกี่ยวกับตัวเลขใดๆทั้งหมดที่เขาคิดเกี่ยวกับเธอค่อยๆแตกสลายไปทีละชิ้นเมื่อเธอเปิดเผยความจริงที่ซ่อนมานานหลายปีเธอไม่ใช่ภรรยาที่เฉื่อยชา และวางใจง่ายอย่างที่เขาคิดเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตหรูหรา โดยไม่รู้เรื่องบริษัทเธอคือคนเดียวที่เห็นการล่มสลายของธุรกิจเขามาตลอดและเป็นคนเดียวที่ต่อสู้ลับๆเพื่อปกป้องเขาโดยที่เขาไม่รู้เลยแม้แต่น้อย